หลักสูตรของเราเรียน สาม ปีครึ่ง ไม่ต้องเรียนฟิสิกส์ เคมี ชีวะ สถิตินักศึกษาจบใหม่แล้วมีงานทำตรงสาย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากคุณอยากทำงานในส่วนท้องถิ่น มาเรียนหลักสูตรภูมิสารสนเทศ โมดูล การภูมิสารสนเทศ การจัดการท้องถิ่น อยากทำงานราชการ เช่น นักวิชาการแผนที่และภาพถ่ายกรมป่าไม้ หรืองานบริษัทเอกชน มาเรียนหลักสูตรภูมิสารสนเทศ ภูมิศาสตร์ โมดูลภูมิศาสตร์ และโมดูลการจัดการสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและภัยพิบัติ หรือถ้าคุณอยากเป็นผู้ประกอบการทางเทคโนโลยีแผนที่มาเรียนหลักสูตรภูมิสารสนเทศ โมดูลนวัตกรรมภูมิสารสนเทศ มาเรียนให้สนุกด้วยกันนะคะ